เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็อยู่กับ มหากอฟอีกครั้งหนึ่งนะ ก็วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าตอนแรกก็จะกล่าวว่าจะไม่ทำแต่ว่าก็อยากจะ นำเสนอ ในอีกแง่มุมที่ใครหลายๆคน กลัวกันอยู่นะว่ามันอาจจะ มีแง่มุมตรงไหนบ้างเผื่อว่า บางท่านที่ ยังไม่เคยได้มาสัมผัสในตรงนี้ แล้วก็อยากจะรู้ว่า อาการหรือว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็จะทำเป็น vlog นะแบบที่ยูทูบเบอร์เขาชอบทำกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปนี้หรือเปล่าเพราะว่าอยากจะ ลองทดสอบตัดต่อเป็นตัวอย่างเฉยๆดูว่าคุณหมอให้ยาอะไรเรามาบ้างนะครับ ยาตัวแรกก็คือ อ่านว่าอะไรเนี่ยไกวเควนิซิน100มิลลิกรัมโอ้เป็นยาหลักแห่งชาติด้วยนะยาแก้ไอขับเสมหะที่ออกโดยโรงพยาบาลกุยบุรีนะครับต้องขอขอบคุณหมอวัวนะครับที่มาเอายามาให้พวกเรายาตัวที่2ก็คือยาอมมะแว้งรสบ๊วยเป็นยาพาราเซตามอล500มิลลิกรัม ยาตัวนี้ก็เป็นยาสามัญประจำบ้านอยู่แล้วนะ ฉันทุก 4-6 ชั่วโมง ก็มีอยู่3อย่างนี้ วันนี้ก็น่าจะ ฉันแค่นี้ก่อน โอเคมาฉันยากันดีกว่า พาราครั้งละ1เม็ด แกะเกินไป1เม็ดคืนไปก่อน แล้วก็ยา ไควควินิซิน100มิลลิกรัม1เม็ด อ้าวลืม ปกติเขาจะฉันยาต้องเขย่าขวดแต่เราลืมเขย่าซองก่อน ฉันยาแต่ไม่เป็นไรไม่ได้เขย่าก็ไม่เป็นไร จริงยาเม็ดไม่ต้องเขย่าอยู่แล้วนะ แล้วก็ ยาอมมะแว้งรสบ๊วย สัก1เม็ด กินรู้เลยว่าเป็นมะแว้ง โอเคเดี๋ยวไปจัด ที่สำหรับจำวัดคืนนี้กันดีกว่า ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง จะสวัสดีทำไมหลายรอบ สวัสดีทุกรอบเลยเนี่ย อย่าอัปเดตตอนนี้ โฟกัสสิ ไม่โฟกัสที่หน้าไปโฟกัสที่ปลั๊กไฟเฉยเลย นี้ก็เป็นเวลา 16:42 นาที หลังจากที่หลับไปตื่นแล้ว ตอนนี้อาการก็ มีอาการเจ็บคอนิดหน่อย แต่ว่าหิวข้าวมากเลยตอนนี้โยม มาถึงตอนนี้เราก็จะมาเช็คสุขภาพกันอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าให้พยายามเช็คด้วย เครื่องที่เรียกว่า มองกล้องสิ เขาเรียกว่า เดี๋ยวอ่านก่อนนะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก oximeter น่าจะเป็นแบบออกซิเจนมิเตอร์อะไรเงี้ยนะ เราจะลอง วัดกันดูผมบอกว่าค่าต้องอยู่ที่ประมาณสักเกิน96ขึ้นไปถึงจะปกติ โอเค 34.6 กรรมของเราที่ต้องมากินยาเป็นกรรมแบบนี้นะ ก็ทำไม่รู้ว่าถ้าหายแล้วไม่รู้ยาอะไรเพราะว่ามันหลายขนาดเหลือเกินนี่ก็อัปเดตอาการนะครับตอนนี้ อาการคือหิวข้าวอีกแล้วนะครับไม่มีอาการอื่นอะไรนอกจากนี้นะก็มี คัดจมูกนะไม่ยอมนะคัดจมูกแล้วก็เจ็บคอนิดๆนะเราก็จะกินยาตามอาการนะครับ เจริญพรคุณโยม มองเห็นไหม ฉันก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ก็ แหมต้องมาอยู่ตรงนี้ทำไมถึงต้องมาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าตรงนี้บรรยากาศดีมาก นะบรรยากาศเหมือนแบบ ไปผจญภัย adventure อะไรเงี้ย ก็เหตุที่มาทำคลิปนี้ไว้ก็เพราะว่า ประการแรกก็คือ สิ่งที่อาตมาภาพอยากจะทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยก็คือการเป็นยูทูบเบอร์ นะยูทูบเบอร์ก็คือทำคลิปวิดีโออะไรต่างๆสอนธรรมะบ้างอะไรบ้างแต่ก็ด้วยข้ออ้างอะไรต่างๆมากมาย นะจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์วันนี้ขึ้นนะก็ตัดสินใจโพสต์ไป นะก็มีทั้งกระแส ทั้งดีนะโยมบางท่านก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยนะมา ส่งข้อความมาหรือแม้กระทั่งโทรมาหลายสายมาก นะยิ่งกว่าโทรมายิ่งกว่าตอนที่ปกติอีกแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ดีมากแล้วก็รู้สึก ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความเป็นห่วงนะแต่ที่โพสต์ไปก็ อย่างแรกก็คือเป็นการฝึก ใจของอาตมาด้วยนะใจของฉันด้วย ที่จะต้องรับความจริงนะสิ่งที่สำคัญ แล้วก็หลักธรรมที่ได้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็คือการยอมรับความจริงนะโยม เมื่อเรายอมรับความจริงได้แล้ว แล้วก็ ตั้งใจที่จะ แก้ไขหรือว่าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นะนั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดนะดีกว่าการที่จะมาปิดบังความลับอะไรต่างๆนะซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อสุขภาพของตัวฉันด้วยแล้วก็กับญาติโยมที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะก็เลยตัดสินใจโพสต์ไป นะก็ วันนี้อาการโดยรวมก็ มีการเจ็บคอ บ้างแล้วก็มีไข้นิดหน่อยแล้วก็กินยาตามอาการที่คุณหมอ ได้ให้ไว้ นะก็ต้องขอบคุณคุณหมอซิมแล้วก็ขอบคุณ ท่านผอ.สายันแล้วก็อสม.ที่ ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะรวมถึง ขอบคุณ พี่หมายนะที่ ดูแลเป็นอย่างดีนะเป็นห่วงเป็นใยกันนะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเข้ารับการตรวจ นะเขาเรียกอะไรอะ PCR เหรอใช่นะ PCX นั่นมันรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> แต่ตรวจ PCX ก็ใช่ที่นะก็จะเข้าตรวจ PCR ที่โรงพยาบาลกุยบุรีในวันพรุ่งนี้นะก็เพื่อที่จะทราบว่า อาการของปอดจะเป็นยังไงบ้างนะก็รอลุ้นพรุ่งนี้นะโยมวันนี้ก็ขออนุญาตไป น่าจะต้องไปตัดคลิปแล้วก็จำวัดแหละนะวันนี้ ลาไปก่อนคุณโยมบ๊ายบายดูแลสุขภาพกันด้วยล่ะนะวันนี้เจริญพรฝันดีทุกท่าน เย้